ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่แมตช์ใหม่ของเรานะคะ วันนี้แมตช์ใหม่ของเราก็ได้มาปะทะกันนะคะ 2 คู่ 2 วงด้วยกันก็คือ aespa 11และ Winter ว้าว มากับชุด next level นะคะ เออเอาโจะโจะโจะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะชีดิง และเปิดตัวอีกฝั่งหนึ่ง เชซูโรเซ่ and จีซูมาในชุด Pink Venom แมนมากนะคะ คู่หัวร้อนมาเจอกันนะคะ ต้องมาสู้ด้วยกันจะเป็นยังไงไปดูค่ะ ดูท่าพี่จีซูซะก่อนนะคะ ขึ้นไปยืนบนสังเวียนแล้ว แล้วน้องแชงก็ <laughs> ทำไมทำท่านี้อีกแล้วอะน้องแชง เอานะคะพร้อมมากนะคะน้องแชงกับพี่จีซูเริ่มแมทนะคะชีหนิงคู่กับน้องแชงนะคะแล้วก็น้องหนาวคู่กับพี่จีซูยกอีกแล้วทั้งคู่ยกคู่ไม่เข้าใจอีกแล้วทำไมแบ็คพิงชอบยกอุ้ยน้องแชงน้องแชงก็คือ แต่ตอนนี้คือพี่จีซูอุ้มน้องหนาวนานมากนะคะ แล้วก็ทุ่มเอาแล้วตัวเอง <laughs> ชีหนิงกับน้องแชงก็คือแบบจิกกันไปจิกกันมานะคะสีผมก็คือแบบว่าไม่ไหวใช่พี่จีซู <laughs> เมืองน้องหนาวแบบยังไม่ได้ทำอะไรพี่จีซูแล้วพี่จีซูยืนค้างทำไม ตอนนี้นะคะ ก็คือกูไม่รู้จะโฟกัสแล้วน้องแชงอุ้มหักอีกแล้วอะพี่จีซูเฮ้ยดูก่อน <laughs> อุ้ยพี่จีซูโหดมาก ดูน้องแชงอีกรอบนะคะ หัก หักอีกรอบแล้วทำไง โยนแม่งลงไปชีนี่โดนโยนว้าแล้วน้องแชงก็คือจัดการ ตบหน้าชีหนิงไปหนึ่งแล้วก็ โอ้ขี้คออีกแล้วเอาอุ้มอีกแล้วอ่ะอุ้มทำไมอะสาวดีออแล้วทุ่มเป็นโอ้โห aespa แล้ว อีกแล้ว ใช้เท้าเตะโต๊ะด้วยกูไม่ไหวแล้ววันนี้ชอบโอ้โหโอ้ยสไลด์ลงมาเฮ้ยเอาโต๊ะสองตัว เฮ้ยทำไมวันนี้มีโต๊ะสองตัว โอ้ my god เฮ้ยชีหนิงลงมาอุ้ยน้องแชงเกือบโดนแต่ว่าน้องหนาวลงไปแล้วชีหนิงขึ้นมาบนสังเวียนนะคะ ก็จับหัวน้องแชงแล้วก็ โยนไปอีกฝั่งเอาน้องแชงตกเวทีไปแล้ว เฮ้ยตอนนี้ข้างบนกับข้างล่างก็คือแบบไม่ไหวแล้วน้องแชงสลบเอาตื่นแล้วตื่นแล้ว เอาน้องหนาวกลางโต๊ะ วันนี้น้องหนาวกลางโต๊ะแทน เอาเอ็ดป้าเอ็ดป้าใช้โต๊ะโอ้กูตายห่าแล้วน้องหนาวจับพี่จีซูนะคะนี่ กลางโต๊ะยังไม่เสร็จเลยอะ ชีหนิงเตรียมพร้อมแล้วชีหนิงบอกมาพี่จีซูมานี่ขึ้นมาน้องโอ้โหลงพี่จีซูน้องแชงช่วยหน่อยน้องแชงว้า ว้า เฮ้ยชนะเฉยเลยน้องแชงทุบโต๊ะ กูงงมากคืออะไร ภาพบรรยากาศความดีใจนะคะของแชซู <laughs> แท็กมือกันอีก